เราอะเปิดรับตัวแทน
ค่ะ
สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวแทนเนี่ยไม่ต้องจ่ายเงิน หมายถึงว่าไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องส่งสินค้าเอง
ค่ะ
เสียแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าเราจะมีแม่ทีมที่คอยดูแลเรื่องการขาย
ช่วยดูแลให้
จะมีการสอนการขาย มีการติดเครื่องมือการขาย คุณสามารถที่จะมาเป็นตัวแทนและหาให้ทุกคนมีรายได้
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าตัวแทนคือประสบความสำเร็จดีเยี่ยมมาก
นี่ไงแต่ตามรูปนี้ใช่ไหมคะ
คือซื้อรถคือรวยมากอะจริงๆนะ
ตัวแทนรวยของพวกเราอีกเดี๋ยวนี้
ใช่
เออ
ฮะ
คืออยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครอยากลองเป็นตัวแทนแล้วมาแบบตั้งใจจริงๆนะ คือคุณสามารถที่จะซื้อบ้านซื้อรถได้แบบนี้เลย นี่คือตัวแทนจริงๆ
อ๋อเหรอ
ที่ภาพที่เราเห็นเนี่ยค่ะ ใครที่อยากมีรายได้แบบพลิกชีวิตนะคะธัญญาอยากจะเชิญชวนให้มาร่วมโปรเจกต์ยักษ์กับธัญญานะคะ ใช้เงินแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมฟรีคอร์สสอนการขายแล้วก็เครื่องมือการยิงแอด มูลค่าหมื่นกว่าบาทไม่ต้องจ่ายค่ะ แล้วส่วนสินค้านะคะ สามารถที่จะรับสินค้าเนี่ยในราคาส่งตั้งแต่ชิ้นแรกนะคะ ไม่ต้องสต็อกสินค้า แล้วถ้าเกิดว่าใครนะคะที่จะส่งเนี่ยก็ไม่ต้องส่งเอง ทางเราจะส่งให้นะคะ แล้วใครที่คิดว่าโอเค ขายไม่เป็นเลย เรามีคอร์สนะคะ มีทีมงานที่จะไปสอนคุณนะคะ โดยคุณไม่ต้องเสียเงินใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าจำนวนมีจำกัด เพราะฉะนั้นใครสนใจรีบทักมาเลยนะคะ รีบสมัครเข้ามาเลยค่ะ